สำหรับขั้นตอนการปรับแต่ง Windows 10 นะครับ เพื่อให้เกิดความเสถียรสูงสุดในการทำเพลงนะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะฮะ ขั้นตอนที่1นะครับให้เราไปปิดการใช้งานระบบเสียงเตือนต่างๆของWindows นะครับ โดยที่เราไปที่ Control Panel นะครับ วิธีการไปที่ Control Panel ก็คือไป search หาที่ หน้าต่าง search ข้างๆปุ่ม Start นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะฮะ Control Panel นะครับ ให้ไปที่ เมนู Sound นะฮะ เมื่อเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ไปที่แถบ Sound นะฮะ ในหน้าต่าง Sound Screen นี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น No Sound นะครับ แล้วก็กด Apply โอเคไปนะครับ ขั้นตอนที่2นะฮะ ปรับตั้งเวลาให้กับโปรเซสเซอร์ของเครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มันจะช่วยปรับปรุงการทำงานของไดรเวอร์สำหรับ การ์ดเสียงของเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะฮะ โดยที่ในหน้า Control Panel นี้นะฮะ ให้เราไปที่ System นะครับ Advanced System Setting นะฮะ โอเค ในหน้าแท็บ Advanced นี่ให้เราเลือก Performance นะครับ Performance Setting นะฮะ ให้เราเลือกไปที่ Advanced Tab ในนี้ครับ Advanced Tab แล้วตั้ง Adjust for B Performance นี่นะฮะ ให้เป็น Background Service นะครับ โอเค จากนั้นก็กด Apply แล้วก็โอเคไปนะฮะ โอเค กลับไปที่ Control Panel นะฮะ ขั้นตอนที่3นะครับปรับตัวเลือกการใช้พลังงานของเครื่อง PC นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ บางครั้งนะฮะเราอาจจะต้องการประหยัดพลังงานให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แต่มันคงไม่เหมาะถ้าเราจะต้องใช้ทำงานเพลงนะฮะ ลองคิดดูนะฮะว่าถ้าเราทำงานเพลงอยู่เนี่ยแล้วเครื่องมันเกิดไปประหยัดพลังงานในระหว่างนั้นนะฮะมันก็อาจจะทำให้ เกิดความไม่เสถียรในการประมวลผลต่างๆของตัวซอฟต์แวร์เราได้นะครับ และสำหรับวิธีการตั้งค่าพลังงานนะฮะให้เราไปที่ หน้า Control Panel นี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Power Option นะฮะ เลื่อนมาที่ High Performance นะครับ Change Plan Setting นะฮะ แล้วตั้ง Turn off Display เนี่ยให้เป็น Never นะครับ แล้วก็ ตั้งการ sleep ของคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เป็น never นะครับ กด save กลับไปที่หน้า Control Panel นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ ตรวจสอบเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้แน่ใจว่า มันไม่ได้ระงับการใช้งาน USB ของเราเมื่อเราเปิดคอมทิ้งเอาไว้นานๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมันจะช่วยลดปัญหาในกรณีที่เราเปิดคอมทิ้งเอาไว้นานๆนะฮะแล้วกลับมาทำงานต่อ ปรากฏว่า sound card ที่เป็น USB ของเราเนี่ย มันไม่ทำงานนะครับ หรือเครื่องมองไม่เห็น sound card นะฮะ วิธีการนะครับให้เราไปที่ power option นะครับ ให้เลือก Change Plan Setting เหมือนเดิมนะฮะ ไปที่ Advanced Change Advanced Power Setting นะครับ จะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เลื่อนมาที่ USB Setting นะครับ กดเครื่องหมายบวกออกมา USB Selective นี่นะครับ บวกออกมานะครับ ตรง Setting นี้นะครับ ถ้ามันเปิดอยู่นะฮะ ของผมเปิดอยู่ ให้ปิดเป็น Disable ไว้นะครับ ปิดการทำงานของมัน กด Apply แล้วก็โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการปิดการใช้งานแอปพื้นหลังของ Windows นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ มันประมวลผลอยู่กับโปรแกรมทำเพลงของเราเท่านั้นนะครับ วิธีนะฮะ ให้เราไปที่ Start เมนูนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่ Setting นะครับ โอเค เลือก Private นะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ Background App นะฮะ ตรง Background App ตรงนี้ปิดเป็น Off ให้หมดเลยนะฮะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ปิดการใช้งาน Windows Update นะครับ ให้เราไปที่เมนูตั้งค่านะฮะ โดยวิธีการก็คือไปที่ Windows นะฮะ Start กดมาที่ Setting นะฮะ เลือก Windows Update and Security นะครับ Advanced Option นะครับ เลือกมาที่ Delivery Optimize นะครับ Allow Download from other PC ให้เลื่อนจาก on เป็น off นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการปิดหน้าต่าง Animate ของ Windows นะครับ เอฟเฟกต์ภาพของ Windows เนี่ยเช่นหน้าต่างที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ มันใช้พลังงานจากเครื่อง PC ของเราทั้งหมดเลยนะครับและเพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันใช้พลังงานกับโปรแกรมทำเพลงของเราเท่านั้นนะครับ ให้เราไปปิดมันออกไปซะ ถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะใช้มันจริงๆนะครับ วิธีการปิดนะครับ ให้เราไปที่ Control Panel นะฮะ จากนั้นให้ไปที่ System Advanced System Setting นะครับ โอเค ในแท็บ Advanced นะฮะ ให้เลื่อนลงมาที่ Performance แล้วก็ปุ่ม Setting นะครับ ตรงเมนู Visual Effect นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นที่ Let Windows Choose นะฮะ ให้เราเลื่อนมาที่ Custom นะครับ แล้วก็ปิดการทำงานของ Animate ที่เราไม่ต้องการใช้นะครับ ปิดให้หมดนะฮะ โอเคของเครื่องผมนี่ผมจะเปิดเอาไว้แต่ความ smooth ของฟอนต์นะฮะ เพื่อให้มันดูสวยๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็กด Apply แล้วก็โอเคนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ปิดหน้าจอ Screen Saver ให้กับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า Screen Saver เนี่ยมันทำงานในขณะที่เครื่องกำลังเปิดโปรแกรมทำเพลงของเราอยู่นะครับ มันอาจจะทำให้โปรแกรมทำเพลงของเราเนี่ย ผิดพลาดได้นะฮะ วิธีการปิด Screen Saver นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Desktop นะฮะ ไปที่ Personal นะครับ ให้เราเลือกมาที่ Lock Screen ครับ เลื่อนลงมา หาคำว่า Screen Saver Setting นะครับ โอเค แล้วในหน้าต่าง Screen Saver เนี่ยให้ตั้งเป็น None นะครับ จากนั้น Apply แล้วกดโอเคนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อัปเดตไดรเวอร์กราฟิกให้กับเครื่อง PC ของเรานะครับ เพราะว่าไดรเวอร์ที่ล้าสมัยเนี่ยมันอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานช้าลงได้นะครับ วิธีการอัปเดตไดรเวอร์กราฟิกก็คือให้เราไปที่ Control Panel นะครับ Control Panel นะฮะ ไปที่ Driver Manage นะฮะ คลิกมาที่ Display Adapter ของเรานะครับ แล้วเลือกคลิกขวาที่ชื่อของ driver การ์ดจอของเรานะฮะ คลิกขวา แล้วก็อัปเดต driver นะครับ จากนั้นก็ให้มัน search แบบ automatic อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ในขั้นตอนนี้นะฮะเครื่องของเราเนี่ยควรจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยนะฮะจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ย อัปเดตไดรเวอร์ กราฟิกของเราเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เมื่ออัปเดตไดรเวอร์ของ กราฟิกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับอัปเดต Network Adapter นะครับ เพราะว่าเหตุผลเดียวกันนะฮะว่าไดรเวอร์ที่ล้าสมัยเนี่ยมันอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราทำงานช้านะฮะโดยวิธีการนะครับในหน้าต่าง Control Panel นะฮะไปที่ Driver Manage นะฮะ เลือก เมนู Network Adapter ครับ และในกรณีที่เรามี Network Adapter หลายตัวนะครับให้เรา หาชื่อของอุปกรณ์ที่ติดตั้งในเครื่องของเราและที่เราใช้งานจริงๆนะฮะของผมก็จะเป็น Realtek ตัวนี้นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็อัปเดต driver นะฮะ เลือกให้มัน search และอัปเดตแบบ automatic นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับอาจใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ทำการอัปเดต driver นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการปิดการจัดการพลังงานให้กับ USB นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับมันจะทำให้คอมพิวเตอร์ PC ของเราเนี่ยสามารถจดจำอุปกรณ์และ ติดตั้ง driver ให้กับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อด้วย USB เนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ วิธีการนะฮะให้เราไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เลือกที่ Driver Manage นะฮะ โอเค ในหน้าต่างนี้ให้เราเลื่อนมาที่ Universal Series Bus Control นะครับ โอเค เลื่อนมาที่ USB Root Hub นะครับ แล้วก็คลิก ซ้ายเนี่ย2ทีนะครับปึ๊บ ไปที่แท็บ Power Manage นะฮะ โอเค ถ้าหน้าต่าง Arrow the Computer ตัวนี้มันถูกติ๊กอยู่ให้ติ๊กออกนะครับ เราจะติ๊กออกนะฮะ โอเคครับ อีกหนึ่งตัว ปึ๊บ Power Manage นะครับ ติ๊กออกนะครับ โอเค แล้ว USB 3 นะครับ โอเค โอเค ถ้ามันติ๊ก Arrow อยู่นะฮะ ให้เรา เอา ตุ่ม Arrow ออกนะครับ แล้วกดโอเคนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ โดยวิธีการนะฮะ ให้เราไปคลิกขวาที่ปุ่ม Start Window หรือปุ่มรูป Windows นะฮะ คลิกขวา ไปที่ไฟล์นะครับ File Explorer นะครับ แล้วเลื่อนลงหา ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ คลิกขวานะครับที่ฮาร์ดดิสก์ เลื่อนลงมาที่ Property นะฮะ โอเคครับ ดูหน้าต่างข้างล่างนี้นะครับ มันจะมี 2 ช่องก็คือ compress the drive to save disk space นะครับ ถ้าเครื่องใครมันมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ให้ติ๊กออกนะครับ แล้วกด apply นะครับ โอเคครับ แล้วทำซ้ำกับไดรฟ์อื่นด้วยนะครับ เลื่อนลงมา ถ้ามันติ๊กถูกอยู่ก็ให้ติ๊กออกนะฮะ กดโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปปิดบัญชี การใช้งานควบคุมบัญชีผู้ใช้นะครับ โดยวิธีการนะครับ ก็ไปที่ Control Panel นะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่ Use Account นะครับ ตัวนี้นะฮะ Use Account นะครับ แล้ว Change Use Account Setting นะฮะ ปึ๊บ ไอ้ตรง Always Notify ตรงนี้นะครับ เราเลื่อนให้มันเป็น Never นะฮะ ถ้าของใคร มีการปรับตั้งค่าอื่นอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ Never นะครับ แล้วก็กด โอเคมันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะฮะเครื่องอาจจะต้อง ขอให้เรา restart นะครับ แล้วก็ทำการ restart ไปนะครับ และขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์สำหรับทำเพลงของเรานะครับ อย่าพยายามเชื่อมต่อผ่านฮับ USB นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าฮับเนี่ยมันจะสะดวกนะครับ แต่การที่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรง ถึงแม้ว่าการใช้ฮับนี่มันจะสะดวกนะครับ แต่ถ้าเรา เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็น USB เนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงเนี่ยมันย่อมเกิดความเสถียรกว่า อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งค่าการเรียกใช้โปรแกรมทำเพลงนะครับ ในฐานะผู้ดูแลระบบนะฮะหรือแอดมิน วิธีตั้งค่าการเรียกใช้โปรแกรมนะครับ ให้ไปที่ไอคอนของโปรแกรมและคลิกขวานะฮะ เลือกแท็บ Property นะครับ เลือกแถบ Calibrate เลื่อนลงมาที่แถบ Change Setting for all use นะครับ แล้วให้ติ๊กตรงช่องที่เขียนว่า Run the admin นะฮะ แล้ว Apply โอเคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่า Windows ให้เหมาะสมกับการทำเพลงของเรานะครับก็หวังว่าวิธีนี้นะครับมันจะช่วยให้การทำงานเพลงด้วย Windows ของเราเนี่ยลื่นไหลขึ้นนะครับ ก็ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับ